ฮัลโหล
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ ปางและพี่ปิโป้นะจ๊ะสองคนอยู่ด้วยกันที่คอนโดแถวไหนพี่
คอนโด Supalai Cute ครับ อยู่ตรงพหลโยธิน 34
โหโครงการนี้นะแค่ 900 เมตรถึง BTS เสนานิคมอีกต่างหาก แล้วก็เด็กๆ ย่านเกษตรเนี่ยใครที่กำลังมองหาคอนโดย่านเกษตรต้องที่นี่เลยนะคะ เพราะว่าห่างจากมอเกษตรเพียงแค่
5 นาทีเท่านั้นใช่
5 นาทีเท่านั้น
และที่สำคัญนะครับ ที่นี่ยังใกล้กับเมเจอร์รัชโยธินด้วยนะครับ จะบอกว่าตรงนี้นะครับ ห่างจากเมเจอร์รัชโยธินเพียง 5 นาทีเท่านั้นเองนะครับ
โอ้โหงั้นเด็กแบบเซ็นลาดอะไรเงี้ยก็คือสะดวกมากใช่ปะ
สะดวกสะดวกมากครับ
โอเคแล้วห้องนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าค่ะ
ไปกันเลย
โอเคเข้ามากันเลยเพื่อนๆ ห้องนี้นะขนาดใหญ่ต้อง 37 ตารางเมตรเลยทีเดียวคือ
โอ้โหใช่แล้วใหญ่มากครับ
ปางอยู่คือกว้างมากและห้องนี้นะคะ มีทั้งห้องนอนตรงนี้ ห้องนั่งเล่น ห้องครัว ห้องน้ำโอ้โห
เป็นสัดเป็นส่วนเลยนะ
กว้างมากทุกคนมา
ใช่
โซนห้องแรกก่อนมาห้องนอนของเรานะจ๊ะก็คือเตียงขนาดใหญ่ต้อง 5 ฟุตเลยทีเดียวนะคะ คือนอนกับแฟนกุ๋งกิ่งกุ๋งกิ่งได้เลยนะ แล้วก็เฟอร์นิเจอร์ที่เพื่อนๆเห็นทั้งหมดเนี่ย ของใหม่แกะกล่องใช่ไหมพี่โป้ของใหม่เลย
ถูกต้องครับที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับแถมทุกชิ้นด้วยนะครับที่สำคัญเนาะผนังครับตกแต่ง built-in ลายคิ้วสวยงามนะครับ
สวยงามหรูหราพร้อมกับนี่ไฟดาวไลท์
ไฟดาวไลท์ใช
โอ้โห เพราะว่าพอมีไฟตรงนี้มันสามารถที่จะหันองศาของไฟอะไรอย่างนี้ได้เลยใช่ปะ
่ นี่ ใช่แล้วนะครับ
แล้วก็บนเตียงนี้ที่ไม่ได้ใหม่แค่นั้นนะพี่โป้คือฟูกของเราเนี่ยฟูกข้างบนข้างล่างเนี่ย
อ๋อ โอ้โหให้มาอย่างนี้เลย
พลาสติกยังไม่ได้แกะ
สุดยอดคือแถมให้แบบใหม่ๆเลยใช่ไหม
ใช่ของใหม่พี่โป้ดูตรงนั้นให้หน่อยตรงแอร์นะจ๊ะ
ฝั่งนี้ครับแอร์ตัวใหญ่ๆครับ ใหม่ๆเลยนะครับเย็นเจี๊ยบนะครับมาพร้อมกับผ้าม่านครับผ้าม่านเนี่ยเป็นผ้าม่านกัน UV นะครับแล้วก็ผ้าม่านทึบแสงตรงนี้นะครับสังเกตให้ดีนะครับตัวผ้าม่านเนี่ยพอปิดเท่านั้นครับเห็นไหมกันแสงอยู่นะเอาอยู่เลยนะครับแล้วก็วิวที่นี่นะครับค่อนข้างสวยด้วยเดี๋ยวผมเปิดให้ดู
เป็นวิวโล่งๆเลยใช่ปะ
ฮะเป็นวิวโล่งครับวิวต้นไม้
นี่ค่ะเป็นวิวต้นไม้เลยนะคะ
ธรรมชาติมากนะครับ
แล้วก็ที่ปลายเตียงของเรานะจ๊ะขาดไม่ได้มีตู้เสื้อผ้าด้วยขนาดใหญ่เลยคือปางยืนเทียบก็คือแบบมีทั้งหมด3บานด้วยกันนะแล้วถ้าสมมติว่าใครต้องการตู้เพิ่มสามารถที่จะแบบต่อเติมมาถึงตรงนี้ได้เลยนะคะและโซนถัดไปของเราไปดูห้องนั่งเล่นกันดีกว่านะคะคือห้องนอนเรียกได้ว่าพื้นที่กว้างมากใช่ปะแล้วก็ห้องนั่งเล่นนะคะนี่พี่โป้ดู
ไหน
มันจะมีเป็นประตูบานเลื่อนปิดกั้นแบบนี้เลย
อ๋อมันมีแบบ ทำเป็นตัว ให้ความเป็นส่วนตัวให้ด้วย
สุดใช่เขาเรียกว่าแบบฟ
เนาะ
ขุ่นให้ด้วยนะคะ
อ่า
เวลาแบบเพื่อนๆมาหรือว่าญาติมิตรญาติสนิทมิตรสหายอะไรอย่างงี้มาใช่ปะ
ก็คือไม่ต้องไปติดผ้าม่านแล้วไม่ต้องไปติดผ้าม่านเพิ่มแล้วโอเค
มองไม่เห็น ใช่ ใช่แบบเขามาเราก็ให้อยู่ในโซนห้องนั่งเล่นใช่ป่ะแล้วแบบ
ครับสวยมาก
ของที่แบบเป็นอะไรของเราของส่วนตัวเราก็ไว้ในห้องนอนได้ปิดประตูคือ private space สุดๆอ่ะ
จริงครับ
โซนห้องนั่งเล่นนะจ๊ะ
โอ้โห
กว้างมากทุกคน
นี่โซฟาสามที่นั่งนะ
กว้างใช่ปะ
ใหญ่ไหมใหญ่มาก
แล้วโซฟาเนี่ยแบบพวกเฟอร์นิเจอร์ที่เห็นทั้งหมดในห้องเนี่ยเรา
อืม
ได้มาจากของพวก SD Index
คือของคุณภาพใช้ของดีกันเลยเนาะ
Concept ใช่ของดีหมดเลยนะคะทุกคน
โอ้ ครับ
แล้วก็โซฟานิ่มด้วยใช่ปะ
ใช่แล้ว
ขนาดใหญ่เลย
มาที่ข้างๆนี่ครับ ข้างๆตัวโซฟาเนาะจะเป็นชั้นวางของนะครับมีชั้นวางมีเก๊มาให้เรียบร้อยนะครับสะดวกนะครับแล้วก็เข้ากับตัวเฟอร์นิเจอร์ของห้องนี้ด้วยนะครับที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับแถมให้นะครับ ที่สำคัญเนาะนี่อย่าลืมตรงนี้นะครับไฟดาวไลท์นะครับ ห้องนอนนะครับก็มีไฟดาวไลท์ตัวห้องนั่งเล่นก็มีไฟดาวไลท์แถมมาให้นะครับตัวสวิตช์ไฟก็ติดตั้งมาให้แยกกันนะครับระหว่างตัว main
กว้างสุดๆ และมามุมนี้นะคะ มุมนี้ของเราปลายโซฟาของเราก็จะมีตู้ที่แบบ เฮ้ยทุกคนดูดิ ที่ฉาบยังเป็นกิมมิคของมิกกี้เมาส์เลยนะปังเพิ่งเห็นนะ เปิดออกมาสามารถที่จะเก็บของได้ค่อนข้างเยอะ สามารถที่จะวางสมาร์ททีวีบริเวณนี้นะคะ แล้วก็หรือว่าเพื่อนๆที่จะติดผนังตรงนี้ก็ได้นะ เพราะว่าเรามีตัวปลั๊กเสียบหรือว่าลูกแจ็คตรงนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ และโซนถัดไปของเราไปดูมุมรับประทานอาหารก่อนห้องครัวกันดีกว่า นี่ค่ะ คู่แฟนก็สามารถนั่ง
โอ้โห
สวีทกินข้าวตรงนี้เลยเออ
ผมชอบมุมนี้มากเลยครับเนี่ย มันเป็นมุมแบบใกล้กับห้องครัว
แล้วความโฮมได้นะใช่ปะ
เนาะ คือความ connect ของระหว่างที่เนี่ยครับก็จะเป็นระหว่างห้องครัวเนาะเชื่อมต่อกับห้องนั่งเล่นห้องนั่งเล่นก็
อืม โอ้
connect กับห้องนอนก็คือเป็นสัดเป็นส่วนมาก
ใช่ คือ ถ้าสมมติว่าใครที่แบบชอบทำอาหารอะไรอย่างนี้ใช่ปะก็คือสามารถปิดประตูห้องครัวทำอาหารเข้าไปได้กลิ่นไม่เข้าห้องนั่งเล่นและห้องนอนเลย
ครับ อ่า อยากไปดูห้องครัวละ
ไป
พาไปดูหน่อยครับ
นี่ค่ะห้องครัวนะคะ ก่อนไปถึงห้องครัวเรามีเป็นผ้าม่านปิดกั้นนะคะกัน UV ให้1จุดเวลาปิดเนี่ยอ่ะปิดให้ดูเลยจ้ะ ปิดเปิดอย่างนี้ก็คือจะได้สเปซที่แบบว่า private มากยิ่งขึ้นของห้องครัวนะแล้วห้องครัวเปิดประตูสามารถที่จะมีประตูปิดกั้นบานเลื่อนแบบนี้เลยนะคะนี่พี่โป้มาดูตรงนี้ ห้องครัวของเรานะคะก็จะมีเป็นเคาน์เตอร์ครัวที่
โอ้โหใหญ่มาก
ทำให้แบบนี้เรียบร้อยเลย
อันนี้ built-in มาให้เลย
ใช่เป็น built-in เลยนะคะ
ครับ
ตรงนี้นะคะก็เป็น sink เก็บของอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะ แล้วที่สำคัญเห็น
อืม
space ที่ปังยืนปะระหว่างบาร์แล้วก็เคาน์เตอร์ครัวเนี่ยค่อนข้าง
ครับ
space กว้างเลย
อ๋อโอเคแล้วข้างนอกก็คือเชื่อมต่อกับตัวระเบียงด้วย
ใช่ค่ะนี่
นะครับ เวลาทำกับข้าวก็เปิดประตูระเบียงระบายอากาศได้อากาศก็จะไม่เหม็นเนาะ
ใช่ระเบียงก็กว้างด้วยนะ สามารถที่จะวางพวกเครื่องซักผ้าอะไรบริเวณนี้ได้เลย แล้วก็เรามีบล็อกมีแบบปลั๊กอะไรเรียบร้อยแถม เรายังมีตัวตะข่ายกันนกที่ติดตั้งให้เรียบร้อย ไม่ต้องห่วงเลยว่านกจะเข้ามานะจ๊ะนี่เดี๋ยวโซนถัดไปเราพาไปดูห้องน้ำกันดีกว่านะคะ ของเรานะคะโซนห้องน้ำก็จะอยู่ติดกับโซนระเบียงแล้วก็ห้องครัวตรงนี้เลยนะคะเปิดประตูห้องน้ำมาเจอหนุ่มหล่อของเรา
อ้าว เดี๋ยวผมพามาดูห้องน้ำกันดีกว่านะครับห้องน้ำนะครับจะมีสุขภัณฑ์นะครับที่ติดตั้งมาให้ของคอตโต้นะครับตัวซิงค์เองหรือตัวกระจกเองก็ติดตั้งมาให้นะครับใช้ของคุณภาพเลยนะครับตัว ฝักบัวครับก็เป็นฝักบัวที่แถมตัวเครื่องทำน้ำอุ่นมาให้ด้วยเรียบร้อยมีฉากกั้นนะครับโซนเปียกโซนแห้งมาให้พร้อมนะครับใครที่อยู่ห้องนี้นะครับรับรองชอบแน่ๆเลยนะครับเดี๋ยวยังไงผมพาไปสรุปกันดีกว่านะครับ ก็หมดไปแล้วนะครับระหว่างสำหรับการรีวิวห้องนี้เนาะ
อือหือ
นะครับที่สำคัญนะห้องที่เนี่ยผมชอบชื่อเขามากเลยนะครับ
ชื่ออะไรพี่
ที่นี่จะมีอาคาร A B C D ใช่ไหมอาคารที่เราอยู่นี่อาคาร
เออ
D Dock ครับเขาเรียกชื่อที่นี่ว่าอาคารเดซี่
อือหือแล้วตัว A อะ แอสเตอร์
แอสเตอร์
ตัว B
เบลลี่
C
คอสโมครับ
อ๋อเนอะ
อ๋อมีชื่อมีกิมมิกนะโอ้
แล้วก็ชื่อคอนโดนะคะคือ cute ไปอีก Supalai Cute โคตรน่ารักเลย
นะครับโอ้โอ้
แล้วคอนโดนี้นะคะย้ำอีกรอบนะคะอยู่พหลโยธิน34นะคะหน้าคอนโด900เมตรถึง
นะครับ
BTS เสนานิคมใกล้
ใช่แล้วนะครับ
มอเกษตร
แล้วก็ใกล้กับเมเจอร์ Ratchayothin ด้วยเพียง 5 นาทีเท่านั้นนะครับสะดวกมากๆเลยใครที่อยู่แถวๆนี้นะครับจะไปมอเกษตรก็ใกล้จะไปเมเจอร์ Ratchayothin ก็ใกล้นะครับ
รัชดาใกล้โคตรใกล้มากเลยนะทุกคนนะแล้วโครงการนี้นะคะก็คือมีทั้งฟิตเนสสระว่ายน้ำสระว่ายน้ำจะเป็นแบบเป็น
ใกล้ครับ เป็นรีสอร์ท
เหมือนรีสอร์ทเลยทุกคนสวยงามมาก
feel รีสอร์ทเลยฟิตเนสก็คือขนาดใหญ่มาตรฐานมากๆนะครับผมยังชอบเลย
ใหญ่ โห พี่จะได้ผอมๆใช่ไหม
เออ ผอมแล้วทุกวันนี้ก็ผอมแล้ว
โอเคก็เพื่อนๆนะคะที่เงินเดือนสตาร์ท 24,000 บาทกู้ได้จ้าแล้วก็ผ่อนคุ้มกว่าเช่ามากผ่อนเริ่มเพียงแค่เดือนละ
อืม
12,000 บาทเป็นต้นไปนะคะและก็อยากจะบอกเพื่อนๆทุกคนว่าให้รีบยื่นสินเชื่อนะคะเพราะว่าเดี๋ยวดอกเบี้ยมันจะขึ้นนะคะ
ปีนี้ขึ้นอีกแล้วเหรอ
ขึ้นทุกไตรมาสเลยทุกคนแล้วใครยื่นก่อนได้ผ่อนถูกก่อนนะทุกคนนะ
โอ้โหต้องรีบแล้วนะ โอ้โหช้าไม่ได้แล้วนะครับเพื่อนๆถ้าเกิดใครที่สนใจห้องนี้นะครับอย่าลืมทักมาเลยนะครับรีบทักมาได้เลยตามนี้ได้เลยใช่แล้ว
ทักมาที่นี่ได้เลยนะคะก็เดี๋ยวปางกับพี่โป้จะพามาเปิดด้วยตัวเองเลยนะคะแล้วก็พายื่นสินเชื่อพาไปวันโอนก็คือเสร็จสรรพทุกกระบวนการย้ายเข้าอยู่ลากกระเป๋าก็เข้าอยู่ได้
ดูแลให้ทุกขั้นตอนเลยเนาะ
เพราะว่าเฟอร์นิเจอร์คือพร้อมอยู่จริงๆนะคะก็เดี๋ยวยังไงพวกเราสองคนลาไปก่อนเนาะ
อ๋อ โอเค
เดี๋ยวไปเดินเมเจอร์รัชโยก่อน
ไปละ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ